ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 579 บังคับแต่งงาน ข้อมูลภาพเคลื่อนไหวที่ชูเทียนได้นำเสนอไปนั้น มันถูกรวบรวมทุกอย่างเอาไว้แล้ว ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้ ท่านหญิงก็ได้สรุปมาอย่างละเอียด เนื่องมาจากว่าข้อมูลของมันค่อนข้างมาก เนื้อหาสำคัญนั้นจึงจำเป็นต้องนำมาปรึกษากันอีกที ในขณะที่เรื่องดังกล่าวนี้ยังมีประวัติของหอการค้าปาฏิหาริย์อีกทั้งยังมีบันทึกการเติบโตและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆอีกหลายอย่าง สิ่งดังกล่าวนี้จินโหลเองก็ได้รับชมด้วย เพราะจินโหลนั้นนางก็เป็นแม่ค้าผู้หนึ่งในป่าแห่งนี้ นางถึงกับเคยซื้อสินค้าของเมืองฉีจีมาด้วย โดยที่ในห้องของนางก็มีทั้งเครื่องเล่น กล้องถ่ายรูป สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้จินโหลชื่นชอบเป็นอย่างมาก ดังนั้นจินโหลจึงรู้สึกสนใจกับเมืองฉีจีไม่น้อยเลย เมืองฉีจีที่เติบโตรวดเร็วเป็นอย่างมาก หลากหลายเมืองหลากหลายเผ่าพันธุ์เอง จึงยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองฉีจีมากนัก แต่พวกเขานั้นก็สามารถสะสางเรื่องราวยากๆต่างๆของป่าแห่งความวุ่นวายได้อย่างลึกลับเลย อีกทั้งวัสดุในการสร้างสิ่งดังกล่าวนี้ มันก็เป็นความลับสูงสุดด้วย นี่นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จินโหลจะได้เข้าใจเกี่ยวกับเมืองฉีจีสักที ในขณะที่นางก็ได้รู้มาว่า เมืองชิงอู่ได้สร้างวัตถุดิบดังกล่าวนี้อย่างประณีตและระมัดระวังที่สุด พื้นผิวของมันที่อ่อนนุ่ม ดูมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก ซึ่งได้บรรจุเรื่องราวการพัฒนาต่างๆของหอการค้าปาฏิหาริย์ตั้งแต่ก่อตั้ง จินโหลได้ทำการศึกษาและอ่านข้อมูลทั้งหมดอย่างละเอียดและระมัดระวัง มันได้บรรจุเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นยอดของเมืองฉีจี อีกทั้งยังมีนวัตกรรมใหม่มากมาย ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำหน้าหลายพันปี ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในเครื่องเล่นชิ้นนี้อย่างสมบูรณ์ จินโหลได้ทำการอ่านประวัติของหอการค้าปาฏิหาริย์ทั้งหมด พร้อมกับอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับชูเทียน เพราะว่าเขาเป็นผู้นำทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์ก้าวมาถึงจุดนี้ ทุกๆเรื่องนั้นมันเกี่ยวข้องกับชูเทียนที่เป็นคนยกระดับเทคโนโลยีต่างๆทั้งหมด ภูมิปัญญาของมนุษย์นั้นก้าวล้ำมากมายขนาดนี้เลยหรือ ไม่เช่นนั้นแล้วจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไรกัน จินโหลได้อ่านข้อมูลทุกอย่างด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของนางก็ทอประกายแสงสนใจอย่างสมบูรณ์ ซึ่งในเวลานั้นเจ้าเมืองซีไห่ก็กำลังเดินเข้ามาในห้องของนาง จากที่เจ้าศึกษาข้อมูลต่างๆแล้ว มีความเห็นว่าอย่างไร ข้าคิดว่าธุรกิจของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น แตกต่างจากธุรกิจของจักรวรรดิใดๆเลย ในขณะที่รูปแบบของพวกเขานั้น สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ มีประสิทธิภาพสูงเป็นอย่างมาก เหนือกว่าที่พวกเราจะจินตนาการถึงได้ จินโหลได้กล่าวออกมา พร้อมกับที่ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความคาดหวัง ตอนนี้เผ่าพันธุ์ของพวกเราไม่มีอะไรเลย หากว่าพวกเราชักช้า จะยิ่งทำให้เผ่าพันธุ์แห่งท้องทะเลล้าหลัง สิ่งนี้มันมีอนาคตที่เฉิดฉายเป็นอย่างมาก ข้าคิดว่าพวกเราควรที่จะร่วมมือกับพวกเขาดู เจ้าเมืองซีไห่ก็รีบพยักหน้าให้ ใช่แล้ว มุมมองของจินโหลนั้นไม่มีผิดเลย นางสามารถมองเห็นถึงโครงสร้างและสถานการณ์ต่างๆของพันธมิตรแห่งป่า ซึ่งแม้ว่าจะเป็นพันธมิตรกันก็ตาม แต่ละฝ่ายก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ในขณะที่สมาชิกแต่ละฝ่ายต่างก็ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ซึ่งที่จริงแล้ว มันก็เป็นกฎเกณฑ์พื้นฐานทั่วไป อีกทั้งยังบอกได้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายด้วย ซึ่งหากว่าเมืองซีไห่เข้าร่วมพันธมิตรแห่งป่า ต่อไปยังต้องกลัวจักรวรรดิต้าเชวนจะข่มเหงอยู่อีกหรือ ในตอนนั้นเจ้าเมืองซีไห่ก็คิดอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า องค์หญิง ข้ามีความเห็นบางอย่าง ไม่รู้ว่าท่านคิดเห็นอย่างไร จินโหลก็ชำเลืองมองออกไปเล็กน้อย โพโพ ท่านมีความเห็นอะไรอย่างนั้นหรือ ในตอนที่จินโหลได้ยินสิ่งที่เจ้าเมืองซีไห่ได้กล่าว ถึงกับทำให้นางสั่นเทิม ใบหน้าแดงกล่ำไปจนถึงลำคอ นางไม่คิดเลยว่าโพโพจะมีความคิดเช่นนี้ นางในตอนนี้ราวกับว่ามึนงง ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เลย ก่อนอื่นก็เชิญเจ้าเมืองฉูเทียนไปยังตำหนักเจ้าเมืองก่อนก็แล้วกัน เหล่าองครักษ์ที่ได้รับคำสั่งก็รีบออกไป หลังจากนั้น1 ชั่วโมง ในขณะที่ฉูเทียนมาถึงห้องโถงเผ่าเงือก บนถาดที่อยู่กลางห้อง แต่ละถาดก็มีหัวของเผ่าแมลงวิญญาณที่เพิ่งถูกสังหารใหม่ๆวางอยู่ ฉูเทียนก็ชำเลืองมองออกไปเล็กน้อย เอ๊ะ นี่คืออะไรงั้นหรอ คนเหล่านี้คือสายลับและผู้ประสานงานของดินแดนเจียกู ด้วยการกุดหัวคนของดินแดนเจียกูทั้งหมดเพียงครั้งเดียว นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความจริงใจแล้ว ไม่ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมกับพันธมิตรแห่งป่าหรือไม่ เมืองซีไห่ก็ไม่สามารถเกี่ยวพันกับดินแดนเจียกูได้อีกต่อไป เมื่อฉูเทียนเห็นเช่นนี้ เป้าหมายหลักของเขาก็นับว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ฉูเทียนก็แสดงท่าทางเบาใจออกมาเล็กน้อย เจ้าเมือง ท่านได้เลือกถูกต้องแล้ว ในขณะที่การรักษาของฉูเทียนก่อนหน้านี้ นับว่าได้ผลกับนางเป็นอย่างมาก รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของนางได้หายไปกว่า 80% ผิวหนังก็กลับมาเนียนนุ่ม ร่างกายของนางดูมีน้ำมีนวล ผมสีขาวโพลนเอง ตอนนี้ก็เริ่มมีสีดำขึ้นมาบ้างแล้วด้วย แน่นอนว่าเพราะนางได้รับบาดเจ็บสาหัส การที่จะทำให้นางฟื้นฟูจนไปอยู่ในสภาพผู้เยาว์นั้น ก็ยังนับว่ายากอยู่ แต่ทว่าในตอนนี้ นางได้เดินออกมาจากปากเหวแห่งความตายแล้ว อย่างน้อยที่สุด สภาพของนางก็คล้ายกับหญิงวัยกลางคน แตกต่างจากเมื่อก่อนลิบลับเลย ในตอนนั้น จินโหลก็ไม่ได้ออกมาปรากฏตัวอยู่ข้างๆนาง แต่ว่าแอบซุ่มอยู่ข้างๆตำหนัก สำหรับจินโหลที่ได้รู้ถึงสถานะและความสำเร็จของชูเทียนอย่างละเอียดแล้ว ก็ทำให้นางชื่นชมมนุษย์ผู้นี้เป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องที่โพโผต้องการนั้นถึงกับทำให้นางรู้สึกลำบากใจอยู่เหมือนกัน ดังนั้นจึงทำได้เพียงแค่ซ่อนตัวคอยดูอยู่ด้านนอก เมืองฉีจีได้สร้างปาฏิหาริย์มากมายเท่าไหร่กันนะ เฮ้ และเมืองฉีจีเนี่ยมีประสิทธิภาพมากมายขนาดไหนกัน หากว่าเมืองซีไห่ได้กลายเป็นพันธมิตรแห่งป่าแล้ว แน่นอนว่าจะต้องได้รับประโยชน์มากมายเป็นแน่ ในตอนนั้นเจ้าเมืองซีไห่ก็กล่าวออกมาอย่างช้าๆว่า เพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านช่วยรักษาอาการบาดเจ็บ เมืองซีไห่ขอปฏิญาณว่าจะไม่เข้าโจมตีพันธมิตรแห่งป่า ส่วนเรื่องการเข้าร่วมพันธมิตรแห่งป่านั้นจำเป็นต้องพิจารณาให้ชัดแจ้ง แต่ทว่าเมืองซีไห่จะเข้าร่วมพันธมิตรแห่งป่าก็ได้ หากว่าเจ้าเมืองฉูเทียนยอมรับเงื่อนไขเล็กๆของพวกเรา เงื่อนไขอย่างนั้นหรือ จะ5ข้อ10ข้อก็ยังไม่มีปัญหา เพราะในเวลานี้ที่เขาเดินทางมายังเมืองซีไห่ก็เพื่อไม่ให้เมืองซีไห่ยกกองกำลังเข้าโจมตี ซึ่งตอนนี้เพื่อไกล่เกลี่ยให้เมืองซีไห่เข้าร่วมพันธมิตรแล้ว มีแต่เป็นการได้รับประโยชน์กันทั้งนั้น ว่าแต่ว่าเจ้าเมืองซีไห่มีเงื่อนไขอะไรกัน ไม่ว่าอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเมืองซีไห่แต่ทว่าฉูเทียนเชื่อว่าหากพวกเขาเป็นพันธมิตรกันแล้ว มันก็หาได้ใช่เรื่องสำคัญไม่ ซึ่งการได้เมืองซีไห่เป็นพันธมิตรนั้นสำคัญยิ่งกว่า เพราะเมื่อได้เมืองซีไห่เป็นพันธมิตรแล้ว จะทำให้พันธมิตรแห่งป่ามั่นคงยิ่งขึ้น ในตอนนั้นฉูเทียนที่ไม่เห็นนางกล่าวต่อ จึงได้รีบสอบถามออกไปอีกทันทีว่า ท่านเจ้าเมือง โปรดกล่าวออกมาตามตรงได้เลย เจ้าเมืองฉูเทียนยังหนุ่มและอนาคตไกล มีความรู้ลึกซึ้งเทียบเท่ากับต้าเซียนจือ ในอนาคตข้างหน้านั้น ท่านคงจะมีอนาคตไร้ขีดจำกัด เจ้าเมืองซีไห่ที่ได้กล่าวออกมานั้น ราวกับประจบฉูเทียนเป็นอย่างมาก จินโหลนั้นเป็นเจ้าเมืองสายโลหิตบริสุทธิ์ของราชวงศ์จักรวรรดิเฉินหลาน ตอนนี้ก็ได้เติบโตเต็มที่แล้ว เผ่าเงือกของพวกเราก็นับว่าถดถอยเป็นอย่างมาก แต่ทว่าสำหรับพวกเราแล้ว นางล้ำค่าเป็นอย่างมาก ตราบที่ได้รับการมั่นหมายกับเจ้าเมืองฉูเทียน ในด้านหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ากับท่านนัก ส่วนอีกด้านหนึ่ง พวกเราก็ยอมรับการเป็นพันธมิตรในครั้งนี้ด้วย ฮะ อะไรนะ ฉูเทียนในตอนนี้คิดว่าเมืองซีไห่คงจะต้องการผลประโยชน์อะไรอยู่เป็นแน่ แต่กลับไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะเสนอเงื่อนไขเช่นนี้ออกมา หากว่าฉูเทียนแต่งงานกับเจ้าหญิงเผ่าเงือกที่เมืองซีไห่ เมื่อกลับไปเมืองฉีจีแล้ว เขาจะไม่ต้องถูกสองพี่น้องตระกูลเมิ่งเนี่ยฉีกออกเป็นเสี่ยงๆหรอกหรอ <laughs> ไม่ได้ คงไม่ดีนักหรอก ฉูเทียนก็เร่งรีบส่ายหน้าไปมา และปฏิเสธทันที ข้าคงต้องขอเสียมารยาท ข้าเป็นมนุษย์ ไม่สามารถที่จะแต่งกับคนต่างเผ่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เผ่าแห่งท้องทะเล ดังนั้นคำขอนี้ข้าจึงไม่สามารถยอมรับได้ เจ้าเมืองซีไห่ที่ดูเคร่งขรึมก็รีบกล่าวออกมาทันที จินโหลนั้นเป็นถึงเจ้าเมืองราชวงศ์เฉินหลานเลยนะ มีอะไรไม่เหมาะสมกับท่านอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็รีบกล่าวออกไปอย่างมั่นคงว่า กล่าวตามตรงเลยก็แล้วกัน ข้ามีคู่มั่นอยู่แล้ว ข้าไม่สามารถที่จะรับปากเรื่องนี้ได้เลย เจ้าเมืองฉูเทียน ท่านมีพรสวรรค์ที่หาได้ยากยิ่งในโลกใบนี้ ตราบเท่าที่แต่งกับองค์หญิงจินโหลเป็นภรรยา การจะรับบ้านเล็กบ้านน้อยสองคนก็สามารถเข้าใจได้ เจ้าเมืองซีไห่ที่ยังคงสุขุมได้กล่าวออกไปอย่างใจเย็น นี่คือความปรารถนาดีของเมืองซีไห่ อีกอย่างหนึ่ง เกียรติขององค์หญิงเฉินหลานนั้นไม่สามารถที่จะให้ดูหมิ่นได้ หากเจ้าเมืองไม่ยอมรับ ข้าก็ไม่สามารถยอมรับการเป็นพันธมิตรได้ มารดาเธอคาดไม่ถึงเลยว่าจะบังคับข้าเช่นนี้ บิดาไม่ชอบคนบังคับที่สุดเลย ฉูเทียนก็เหมือนจะรู้สึกฉุนเฉียวขึ้นมาในทันใด เจ้าเมืองซีไห่ท่านก็ควรจะรู้นะว่าเรื่องแต่งงานนั้นจะบังคับกันไม่ได้ การจะแต่งภรรยาหรืออนุภรรยาไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นจัดเตรียมให้ เจ้าเมืองที่บังคับคนอื่นเช่นนี้ข้ายากที่จะยอมรับได้ พวกเราก็คงจะไม่สามารถพูดคุยกันได้แล้ว เช่นนั้นข้าเองก็ต้องขอตัวก่อน แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เป้าหมายหลักก็ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะเมืองซีไห่ได้กุดหัวเหล่าคนจากดินแดนเจียกูไปแล้วด้วย นี่ถือว่าเป็นการประกาศตัดความสัมพันธ์กับพวกเขาโดยสมบูรณ์ ส่วนในเรื่องของการร่วมมือเป็นพันธมิตรกันนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในขณะนี้หรอก ฉูเทียนก็ล้วงคัมภีร์กลับเมืองออกมา เตรียมที่จะจากไปในทันที แต่ใครจะรู้หรอว่าในเวลานั้น ไม้เท้าน้ำแข็งก็เคาะลงบนพื้น เกิดเป็นสายน้ำที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ พร้อมกับคลื่นบิดเกลียว หมุนวนแย่งชิงม้วนคัมภีร์จากมือของฉูเทียนไป จากนั้นคัมภีร์กลับเมืองก็ถูกดึงไปอยู่ในมือของเจ้าเมืองซีไห่ ฉูเทียนถึงกับโกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันใด นี่เจ้าเมืองทำเช่นนี้เพื่ออะไรกัน ก็ถ้าหากว่าเจ้าเมืองฉูเทียนไม่ยอมรับเงื่อนไขของเมืองซีไห่แล้วล่ะก็ เช่นนั้นก็ขอให้เจ้าเมืองฉูเทียนอยู่ที่นี่สัก 2-3 วัน เพื่อคิดใคร่ครวญถึงเรื่องดังกล่าว จากนั้นนางก็ไม่ปล่อยให้ฉูเทียนได้พูดอะไรเลยแม้แต่น้อย นำเจ้าเมืองฉูเทียนไปไว้ในตำหนัก ให้เขาได้สงบสติอารมณ์ก่อน ในเวลาต่อจากนี้ พลังฝึกตนของฉูเทียนได้ถูกยับยั้งเอาไว้ โดยผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรสวรรค์ในระดับ 6 ความแตกต่างนี้ช่างมากมายเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความแข็งแกร่งของฉูเทียนแล้วนั้น ไม่สามารถขัดขืนได้เลย ดังนั้นแล้วคัมภีร์กลับเมืองจึงได้ถูกแย่งชิงไป ซ้ำภายใต้การคุมตัวของยอดฝีมือระดับสูง เขาจึงถูกจับกุมคุมขังอยู่ในห้องทันที ฉูเทียนก็เข้าใจได้ถึงความหมายนี้ดี การจะหนีไปนะหรือจะต้องยอมรับการแต่งงานก็เท่านั้นไม่เช่นนั้นแล้วจะต้องอาศัยอยู่ในเมืองซีไห่ไปตลอดชีวิตแน่ๆ ซึ่งก่อนที่ฉูเทียนจะมายังเมืองซีไห่นี้เขาได้คิดถึงความเป็นไปได้มากมายแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น ในตอนนี้เขาก็เริ่มจะสงสัยแล้วว่าคงเป็นเพราะความหล่อเหลาของเขานี่เองถึงทำให้เกิดข้อผิดพลาดเช่นนี้ได้ แย่จริงๆเลย จะว่าไปแล้วองค์หญิงเผ่าเงือกเนี่ยนางก็งดงามระดับอาณาจักรเลยนะเป็นดอกโบตั๋นที่สวยตรึงใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่าการใช้วิธีบังคับฉูเทียนให้ยอมรับการแต่งงานนั้นมันยากที่จะยอมรับได้นอกจากนี้การแต่งงานของเขากับจินโหลในอีกทางหนึ่งแม้ว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเมืองฉีจีแต่อีกทางหนึ่งก็เป็นการสร้างศัตรูกับจักรวรรดิต้าเชวียนในทันทีแต่ทว่าแม้ว่าจะมีเป้าหมายใดก็ตามการแต่งงานในครั้งนี้ก็มีแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์หนำซ้ำเขายังมีเมืองหญิงหญิงที่รอคอยให้เขาไปแต่งงานกับนางอยู่หรือถึงแม้ว่าจะไม่มีเมืองหญิงหญิงฉูเทียนก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ไม่มีใครสามารถบังคับเขาได้นอกจากที่เขาจะต้องการเองก็เท่านั้น ฉูเทียนที่ถูกจับกุมเอาไว้2 วันแล้วตอนนี้ก็ได้เริ่มวางแผนที่จะหลบหนีแม้ว่าพลังฝึกตนของเขาจะถูกผนึกเอาไว้แต่เขาก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งหากว่าเขาจะต้องการแล้วก็นอกจากผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรสวรรค์แล้วก็ไม่มีใครต่อกรกับเขาได้แน่อีกอย่างเขายังสามารถส่งเจ้าจิ้งจอกน้อยออกไปขโมยคัมภีร์กลับเมืองได้จากนั้นก็ทำการเคลื่อนย้ายกลับเมืองฉีจีในทันที ในขณะที่ชูเทียนวางแผนต่างๆเอาไว้อยู่นั้นร่างที่เพรียวบางผมสีทองก็เปิดประตูเข้ามาความงามที่หยดย้อยหญิงงามล่มเมืองใช่แล้วเป็นจินโหลนั่นเองนางได้จ้องมองมายังฉูเทียนสายตาของนางก็ค่อนข้างโกรธเคืองก่อนที่จะกล่าวออกไปว่า อะนี่คัมภีร์ของเจ้าข้าแอบขโมยมาจากโพโพ มือของฉูเทียนก็รีบคว้าไปยังคัมภีร์ดังกล่าวทันทีแล้วก็ชำเลืองมองไปยังนางเล็กน้อย ทำไมเจ้า ถึงได้ช่วยข้าล่ะ นี่เจ้าคิดว่าข้าต้องการแต่งงานกับเจ้าอย่างนั้นหรือ จินโหลก็ชำเลืองมองไปยังฉูเทียนตาขุ่นเคืองเลยนี่ข้าขโมยมันมาจากโพโพบางทีก็คงจะต้องหลบไปเมืองฉีจีกับเจ้าสักพักจนกว่านางจะหายโกรธเจ้าคงจะไม่ปฏิเสธข้าใช่ไหม ฮ่าฮ่าไม่หรอกไม่มีปัญหาเลยไม่มีปัญหา คัมภีร์นำส่งสามารถไปได้หลายคน ปะพวกเราไปกันเถอะ ในห้องที่ส่องประกายแสงวับวาวคลื่นพลังเคลื่อนย้ายก็ปรากฏขึ้นเพียงพริบตาเดียวองครักษ์ก็ตรวจพบว่าทั้งสองคนได้หายไปแล้วเหล่าองครักษ์ต่างก็เร่งรีบวิ่งหน้าตั้งไปรายงานเจ้าเมืองซีไห่แต่นางกลับกล่าวออกมาว่า ข้ารู้แล้วราวกับว่าไม่ได้สนใจเรื่องดังกล่าวเลยแม้แต่น้อย